รียนตากล้องนะครับผมวันนี้ไปประชุมผู้ปกครองนะครับเนาะ ครับทุกคนอเมน้ำผึ้งมะนาวครับ
ดิฉันสุนันทาศักดิ์นะคะก็เป็นหัวหน้ากลุ่มงานในเรื่องของ
ตลอดนะ สามจุดเจ็ด สามจุดห้า อะไรประมาณนี้นะแกงหน่อไม้ใส่ชิ้นหมูนิดหน่อย หมกอีลำนึงคุณผู้ชมสวัสดีครับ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 คุณผู้ชมมาเจอกันแล้วนะครับ หมกเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่กำกระดาษ เอ สี่ อีกแล้ววันนี้คุณชานก็ จะออกไป โรงเรียนตากล้องนะครับผมวันนี้ไปประชุมผู้ปกครองนะครับเนาะ ฝนก็ตกทุกท่านเลยเนาะ ข้างหลังของโคราชานนี่ ฝนตกนะครับ โคราชานก็จะไปประชุมผู้ปกครองไปจ่ายค่าเทอมด้วยนะครับเนาะ ก่อนที่จะไปประชุมผู้ปกครองขอไปตัดผมก่อนนะครับผมตัดผมแล้วค่อยเข้าไปเช้าอยู่ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยเข้าไปเดี๋ยวค่อยชานเดี๋ยวไปตัดผมก่อน วันนี้ตกได้ตกดีนะครับผม คิดว่าถ้าหยุด รอบนี้ก็น่าจะหนาวแล้วนะครับ ฝนนะครับผมถ้าฝนหยุดแล้วนะ โอ้ตกเมื่อคืนนี่ตกหนักมากครับทุกท่านเลย ตื่นเช้ามานี่ยังตกอยู่เลยครับ อุ้ยอุ้ย นี่ ร้านนี้แหละครับผมไม่รู้ว่าเจ้าของเปิดไหมเนี่ย ใช่ครับทุกคน ตัดผมแล้วหล่อไหม <laughs> อันนี้นมเก่าของตัวเองครับผมโอ้โหนี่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 ตัดผมเสร็จแล้วครับผม ได้อยู่ได้อยู่ราคาเขาไม่แพงนะครับทุกท่านไหน ไป ไปประชุมที่โรงเรียนก่อนนะครับผม ก่อนจะไปประชุมก็ขอกาแฟหนึ่งแก้วก่อน เดี๋ยวเวทดื่มกาแฟก่อนนะครับซื้อกาแฟก่อน เดี๋ยวไปนั่ง ประชุมเดี๋ยวง่วงอีกแล้ว โอเป้นะครับผม นี่มาแล้วครับผม อาเมน้ำผึ้งมะนาวครับโอ้โค้ชชานชอบกินมากครับข้างไหน เมื่อก่อนจะกินลาเต้เนาะ แต่พอดีแต่กล้องบอกว่าพ่อไม่ต้องกินนมเยอะแล้วน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ก็เร็วมันจะเป็นโรคลายสิ่งใดอย่างเนาะก็เลยจัดเป็นอาเมน้ำผึ้งมะนาวครับผมไม่มีนมเนาะ แบบนี้ครับผม ชื่นใจเลยครับ ไม่ นี่ครับโรงเรียนชัยประการนะครับผม อื้อหือคนเต็มเลย <laughs> รถเต็มเลยครับทุกท่านเลย ให้เรามาสุดท้ายเนี่ยเลย บางคนกลับกันแล้วเห็นไหม น่าจะไม่ใช่
ค่ะ ค่ะเรียนท่านผู้การและก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะดิฉันสุนันท์ธารศักดิ์นะคะก็เป็นหัวหน้ากลุ่มงานในเรื่องของกิจการนักเรียนนะคะกิจการนักเรียนทำอะไรก็ดูความประพฤตินักเรียนตั้งแต่
อันนี้ออกไปจ่ายค่าเทอมแต่ละห้องนะครับผม แต่ละชั้นมหกมสาม อ๋อมหนึ่งถึงมหกครับผม ทยอยออกมากันแล้วครับ เดี๋ยวพลชานก็จะเข้าห้อง ของตากล้องแล้วครับผม อ่าวันนี้เสร็จแล้วนะครับผม นี่มีผ้าป่าด้วยเพราะว่าจะทำถนน รอบสนามกีฬานี่นะครับเนาะผ้าป่าของทางโรงเรียนนะครับผม วันที่เท่าไหร่อ่ะ สิบสามหรอเดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่าเทอมครับผมจ่ายแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้วเทอมสองนะครับผม การประเมินผลอันนี้เกรดของตากล้อง เกรดสามครับผม เกรดสามโอเคถือว่าได้อยู่สามก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม ก็ ตั้งแต่เรียนมานะอันนี้ไม่ได้อวดตากล้องนะทุกท่านไหนตั้งแต่เรียนมานี่เท่าที่โค้ชชานจำได้เนาะ ตากล้องนี่ไม่เคยต่ำกว่าสามนะครับผมได้สามตลอดนะสามจุดเจ็ด สามจุดห้าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกท่านไหนประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับเนาะภูมิใจแล้วครับผม <laughs> คนหาตังส่งเรียนก็ถือว่าภูมิใจแล้วเนาะเดี๋ยวโค้ชชานก็จะกลับแล้วนะครับทุกท่านไหนไปกินข้าวที่บ้านเนาะหิวข้าวแล้วตอนนี้ก็ สิบโมงห้าสิบสองแล้วทุกท่านไหนโอ้ถือว่ารอบนี้เสร็จไวนะครับทุกท่านไหนเมื่อก่อนนี้ปุ่นเนี่ยเที่ยงเลยแหละครับผมกว่าจะเสร็จนะครับประชุมเสร็จนะครับผม โอ้อันนี้ก็เสร็จแล้ว น่าจะกับข้าวที่บ้านก็มีอยู่เนาะเดี๋ยวไปกินที่บ้านครับผมเหมือนที่บ้านมีอยู่นะมีแกงหน่อไม้ <laughs> โอ้ยแกงหน่อไม้อร่อยอยู่ไปเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับผม <laughs> จะประชุมเสร็จก็สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับเนาะ กินข้าวครับแกงหน่อไม้ครับผมนี่แกงหน่อไม้ใส่ชิ้นหมูนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี อันนี้ปลาวันนะครับผมไม่ใช่ปลาทูนะครับเนาะมีตัวเดียวนะครับผมกินไปหนึ่งตัวแล้วตอนเช้านี่เป็นปลาทูอยู่มีสองตัว <laughs> เล่นมุกเล่นมุกนิดหน่อยใครเครียดใครเครียดครับผมไม่ว่ากันเนาะมามามาครับผม แกงหน่อไม้ดูทุกท่าน หมกอีลำเนืองคุณผู้ชม อร่อยมากครับผม เสียอย่างเดียวเสียตรงที่โคลชันไม่ได้ใส่ชะอมนี่แหละครับผม ชะอมไม่มีนะครับผม เพราะว่าตั้งแต่โคลชันย้ายบ้านมานี่ก็โคลชันเพิ่งเริ่มปลูกใหม่เนาะตอนนี้ปลูกไว้ประมาณสี่ต้น แล้วก็ยอดกำลังแตกออกไม่กล้าตัดนะครับผมกลัวมันตายเนาะ <coughs> ที่บ้านเก่านี่มีเยอะครับทุกท่านเลย ก็เลยอันนี้ก็ กินแค่นี้ก็อร่อยอยู่ครับผมแกงหน่อไม้ เข้ามากเลยครับทุกท่าน คนเยอะนะครับเนาะฝนตกด้วยนะครับผม คนเยอะหนูแล้วถ้าฝนไม่ตกคนจะเยอะกว่านี้เนาะอันนี้ยังมาไม่หมดเลยนะครับผม ในห้องเรียน ห้องจ่ายสตางค์ของตากล้องค่าเทอมก็วันนี้มาไม่ครบกันครับผม เพราะว่าหลายๆท่านก็ ฝนตกเนาะไม่ออกบ้าน น่าจะฝากลูกมาจ่ายค่าเทอมประมาณวันจันทร์นี่แหละครับผม คิดว่านะครับ อือหืออร่อยมากครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับ ปีนี้เกรดของลูกสาวเกรดของตากล้องดีมากดีทุกปีแหละครับผมปีนี้มีเกรดสี่เยอะมากเกรดสามมีแค่สอง ที่เหลือจะเป็นเกรดสี่หมดเลยนะครับผมเขาเรียกเกรดเกรดสี่เกรดสี่ใช่ไหมครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ก็ดีใจอยู่เนาะภูมิใจอยู่ครับผม <coughs> ส่งตังเรียนก็ถ้าเขาตั้งใจเรียนพ่อแม่ก็ภูมิใจแล้วนะครับเนาะเป็นลูกเป็นอะไรนี่นะครับผม เออมันก็มีติดศูนย์อยู่นะทุกท่านไหน สิบสองท่านนะสิบสองคนนะครับผมมหกเฉพาะมหกนะหกทับหนึ่งหกทับสองหกทับสามรวมๆแหละครับผมแต่มีประมาณ อันนี้สิบกว่าคนครับผมสิบสองคนเมื่อกี้ผอ.ก็ประกาศอยู่ <coughs> ว่าขอให้ไปเกณฑ์เรียนหน่อยเพราะว่าน้องอนาคตของน้องนะครับน้องต้องไปเกณฑ์ศูนย์หน่อย เกณฑ์เราก็จะได้ปีหน้าก็จะได้เข้ามหาลัยกันอ่าค่าอะไรอะไรต่างๆก็มันก็จะได้ประหยัดลงมานิดหน่อยนะครับผม เห็นผอ.บอกแบบนี้นะครับเนาะนี่มาแล้วผู้ช่วย กินไหมครับ กินมาแล้วกินอาหารมาแล้วนะครับผม <laughs> หมูกระทะ อ้าว เอาอีกไหมเอาลูก กินก่อนกินเบาๆไม่ต้องรีบ เดี๋ยวติดคอละ <laughs> หมูกระทะ ทุกที่ไปไหนทุกที่ กินได้ลูกกินได้ อืมอืม <laughs> เอาลงกินข้างล่าง ลงลูกลงลง <laughs> สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับผม